พลาดพลั้ง ได้เด็กมาคนหนึ่งเลยนะครับ
ไม่นิดนะออกมาเป็นตัวเลยนะไม่นิดนะ
อื้อฮือ
พอดีผมใช้หน้าตาในการเดินทางนะฮะ
โอ้โฮ
สภาพนี้ตุยท้องผู้หญิง
เฮ้ย
อื้อฮือตุยท้องด้วยโอ้โฮใช้ความรุนแรงเหรอครับเนี่ย ไม่ดีเลยนะครับ
อืมไม่เสมอไปฮะเป็นเคส by เคสดีกว่าฮะ
ไม่ Case by case ด้วยแสดงว่ามีใช่ไหมครับแสดงว่าอันนี้คือยอมรับว่ามีการตุยท้องเกิดขึ้นใช่ไหมครับ
ไม่มีครับไม่มี
อ้าว
หนูเป็นพยาน
อ้าวแล้ว
อีหนูเพิ่งเกิดมานะลูก
แต่เด็กคนนี้เก่งนะครับเกิดมาได้วันนี้ก็เดินได้แล้ว
พูดได้ด้วยฮะ
อื้อฮือ
พ่อหนูจะหนีหนูหนูก็เลยวิ่งตามพ่อมา
เอาวิ่งได้ด้วยอ่ะ
เออ
เด็กคนนี้ไม่ธรรมดาฮะ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาเหมือนพ่อมัน
อุ้ย
อื้อฮือ
โอ้โหถีบหน้าไป
กระทืบลูกเรียบร้อ
เอา
แล้ว
ยไปหนึ่งดอก
มาสิ
เอาดิเออเอาดิ
<chuckles>
อันนี้ผมพยายามฝึกความแข็งของคอลูกผมนะฮะเวลาแบบไปเจอ
ต่อ
อ๋อ
เพื่อนจะได้ดวลได้เลยฮะ
เอ๊ะทำไมผมรู้สึกว่าการฝึกความแข็งของคอมันมีวิธีการฝึกอีกแบบหนึ่งแต่
มันมีหลายวิธีฮะวิธีที่ใช้น้ำในการฝึกกับวิธีที่ใช้แบบเมื่อกี้ฮะแบบนวดคอเอาข้างนอกมัน
ไม่น่า
เขาให้ผมกินเหล้ากินเบียร์ตลอดเลยครับ
มีฝึกข้างในกับฝึกข้างนอกฮะ
โอ้โฮยังให้เด็กอายุเท่านี้กินเหล้ากินเบียร์เหรอครับ
ต้องฝึกผมคอแข็งครับ
อย่าเรียกว่าเหล้าเบียร์ลูกอย่าเรียกว่าเหล้าเบียร์เรียกว่าน้ำน้ำแล้วกันนะ
อ๋อ
น้ำอมฤตน้ำอมฤต
น้ำเก๊กฮวยว่าซ่าน
เก๊กฮวย
อ่าเก๊กฮวยดีกว่านะโอเคไหมลูก
ตัวใหญ่ๆไหมครับ
อ่ะมันคือยา
เก๊กฮวยที่มีโลโก้เป็นรูปสัตว์อะครับ
อื้อฮือหมายถึงรูปหมีแหละ
ยีราฟอะไรอย่างเงี้ย
อาๆ
หมายถึงช้างครับ
อื้อฮือ <chuckles> ขวดเขียวด้วยไหมถ้าขนาดนี้แล้ว
จะว่าไปว่ามาผมก็พกมาเหมือนกันนะครับ
โอ้โฮ
เฮ้ย
เออ
พ่อผมทำ
โอ้โฮ
ใช่ฮะ
หล่นเมื่อวาน
อื้อฮือ
นี่ฮะผมพยายามฝึกสอนลูกให้ถือให้เป็นนะฮะเวลาแบบถือขวดอะไรเงี้ย
อือ
อ้าวอ้าวอ้าว
เดี๋ยวๆโอ๊ย
อ้าว
เห็นไหมฮะ
โอ
โอ๊ย
เห็นไหมฮะ
้ย
โอ๊ยโอ๊ยตรงนี้อยู่ตรงนี้จะปลอดภัยไหมวะ <chuckles>
เมื่อไหร่เขาจะเก็บ airdrop นะครับเนี่ย
พี่ยูเขาลืมเล่นแอดดับกันเปล่า
แล้วจังหวะนี้ผ่านไป13นาทีแล้วนะยังไม่มีใครเข้ามาเลยนะครับ
จริงจริงจริงถ้าพี่ห้าพยัคฆ์ที่ยืนอยู่ตรงนี้ไปกดก็คือได้แล้วนะครับน่ะ
พี่ได้แล้วนะครับเพราะไม่มี
จริงมาคน
ไปไปกดดิไปกด
ใครแย่งด้วย
เดียวด้วยครับ
ดิไปกดไปกด
จริงเขาเพิ่งมากันอ่ะ
ไปกดแล้วก็รีบวิ่งมา
เฮ้อ
แล้วจุและยุขึ้นง่ายด้วยครับ
ไปเปิดเพลงเล่นไป นั่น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  ยังไงยังไง ยังไง
ไม่เดี๋ยวผมเองพี่อยู่นี่ ไม่เดี๋ยวผมเอง
เฮ้ย อ่ะ
พี่แบงค์
ดูเขา
โอ้
เต็มกอง
เต็มคิดว่าน้อยมังกร โคตรเยอะเลย
เต็ม
โอ้เยอะชิบหายเลยว่า MG อะ
โคตรเยอะ
MG โคตรเยอะ
เร็วๆชุบหน่อยเดี๋ยวช่วยชุบ
ชุบหน่อยเดี๋ยวช่วยเหรอ
อยาก
พี่กันหน่อย
ไม่ใช่พี่แบงค์ใครวะ
มันเนอถอยเลยปะถอยเลย
ถอย
กำลังตั้งใจเล่นแอดดับยู
อย่าไปหาเคียวสวยนะเคียวสวยตรงนั้นมันเยอะนะยังไม่เข้ามา
มาเปิดกล่องนี้สิ
ของพี่มันกดเอง
แบงค์ป่วนอ่ะพี่
อ๋ออะไรอะไรโอ้
ไม่ได้จุ่มก่อนไม่ได้จุ่มก่อน
เดี๋ยวเราวิ่งไปอันนี้นะ วิ่งยังไงดีวะเนี่ย
อย่าเพิ่งอยู่ตรงนี้อยู่กับเพื่อนนี่แหละ
เฮ้ยเราจะโดนแซนด์วิชปะเนี่ย
โดนพี่ยังไงก็โดนเราต้องทำยังไงให้แซนด์วิชแล้วไม่ตายอ่ะ เราต้องทำยังไงให้แซนด์วิชไม่ตายอ่ะ
โอเคเงียบ
แซนด์วิชแล้วต้องหนีอ่ะ
ดันนะเราต้องดัน
มาแล้วมาแล้ว
เข้ามาเข้ามา
ให้ผมเลิกจมบอกนะ
จุ่มไปก่อนจุ่มไปก่อน
จุ่มไปก่อนจุ่มไปก่อน ไปยัง
25% พี่
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วถอยถอยถอย
โอ้โหที ไม่ทีก็ไม่ช่วย โอ้โหจักจกจักจกจักจกจัก
พี่ช่วยหน่อยพี่
เรียบร้อยอนิเมะไปแดง
ย้อยบังออก
โอ้โหยังไงขี้คู่
วิ่งออกวิ่งออก
ยังไง
โอ้เพื่อนเห็นเปล่า
ยังไงมังกรฟ้ายังไง หาเคียวสวยเคียวสวยมีโอ้โหเคียวสวยมาเยอะ
ให้บังชุบ
ถือว่าแก๊งทำถูกแก๊งทำถูกแก๊งทำถูก
แป้งถอย
แก๊งทำถูกถือว่าแก๊ง
เข้าเลยเข้าเลย
เอาทองสุกทองสุกมาและทองสุกมา
ปิดซ้ายปิดซ้ายปิดซ้าย
เพื่อนไปรีเพื่อนไปรี เพื่อนรีหน่อย
หมอเจส
เอ้ยแป้งมันไม่มาเอาก่อน
เคียวสวยเคียวสวยเคียวสวยเดี๋ยวกูตามเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยเขาก่อน
ใจเย็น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 
เขาเพื่อนไปรีเขาเพื่อนไปรี
ไม่เริ่มไม่เริ่มไม่เริ่ม
กว่าเราใจเย็นใจเย็น
ระวังระวัง
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ลีฝั่งนี้ลี
ใจเย็นเขาน้อยกว่า
ฝั่งนี้ลี สวย
โอ้ยเหมือนจะโดนลูกหลงเลยอ่ะ
เราแยกสองไฟนะเราแยกสองไฟเลยนะ
ทำไมไม่มาเล่นฝั่งสวยที่กูสั่งวะ
โอ้ยตกแล้ว
ทำไมวะ
ไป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 
ไม่ค่อยเล่นดิลุง
เอาจริงตัวเปิดเลยตัวโดนยุเลย ยุขึ้นด้วยบอกเลย
ค่อยเข้าค่อยเข้าตัวเดียว
เหนือคนเหนือคน
เรียบร้อยล่นแดง
ไอ้มีเคียวสวยคนนึงมีเคียวสวยคนนึง
เอาแล้วเอาแล้วยังไงอ่ะเคียวสวยสองเคียวสวยสอง
ไอ้เคียวสวยยังเหลือนะ
โอ้โหโอ้โห
ไปเคลียร์
โอ้โหไปหมดเลยเอายังไงโอ้โหเรียบร้อยออกนอก
ลุงไปลุงไป
ออกนอกสนามเรียบร้อย
ลุงไม่ต้องไปลุงอยู่แถวนี้แหละ
เออเดี๋ยวโคมให้เดี๋ยวโคมให้ลุงโคมให้
ค่อยเล่นเหลือมีคน
พี่ยูดูเด็กผีตรงนั้นดีอยู่กับไฟแล้วเหมือนเด็กผีเลยอ่ะ
ถ้าเปิดกล่องเดี๋ยวนี้มันเท่จังวะ
เท่อยู่
มันคุกเข่า
เฮ้ยมันนูนเนียกันจังวะตรงนั้นอ่ะ
อ๋อมันกดทีเดียวไม่ต้องกดค้างแล้วนี่หว่าเดี๋ยวนี้
เออเหรอเหรอ
ใช่ใช่ใช่มันกด E ทีเดียวเลย
ใช่ครับ
ข้างในเป็นไงบ๊อบบี้เช็คด้วยนะที่เราอยู่เปล่า เอาทำไมล่ะ
ข้าวนะ
ไม่บ๊อบบี้มันจะตายหัวมันจะแตกอะดิ
เดี๋ยวก่อน
หัวจะแตกข้าวจะหมดพอดีเลย
เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
รอก่อนรอก่อน มีค่าเท่ากันแหละไอ้หนุ่ม
เออจริง
เมย์ก็อยากสลบอ่ะเมย์ก็เหมือนกัน
เดี๋ยวจัดให้เลย
เสียดีฟรีแน่นอน
กินส้มตำสองจานมันไม่ต่างกันหรอกวะ
อันนี้มันแค่100 เดียวนะ นอนอีก
พี่ไม่คิดแหละพี่
มันนอน100อย่างเหรอ
ชื่อคิดปะเนี่ย
ไอ้ดอกป้า
ชื่อคิดคิดมั่งหรือเปล่า
อ๋อมาเข้าตัวเลยนี่หว่า
อ๋อ
เรียบร้อยแล้วเหรอ
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ มันเข้าตัวเลยมันไม่มีให้เก็บแล้วเดี๋ยวนี้
แล้วกล่องไม่หาย กล่องหาย
ทางนี้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้เราเก็บไปแล้วใช่ปะ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
เก็บแล้วใช่ไหม
พี่คิดอุ้มไปหน่อยแด้
เฮ้ยเอาศพกูไปด้วยเอาศพกูไปด้วยฮัลโหล
อุ้มศพมา
นี่แหละ
ปอไปเพื่อนพี่ไว้นี่แหละ เอาปืนไปเอา
ไอ้เหี้ยพวกมึงเลวร้ายจังวะ
โอ้ย โอ้ย
สุดยอดครับตัวเปิดสุดยอดตัวเปิด
ยุขึ้นด้วย โอ้ย โอ้ย
ไหนบ๊อบบี้อ่ะ
ไปแล้ว
ไปแล้วพี่ไปแล้วไปแล้ว
เอ๊ะเพื่อนพี่อยู่ไหนนะ
ครับ อยู่ตรงไหนก็ได้เลยครับ
อยู่ตรงไหนก็ได้งั้นเหรอ
ใช่
อ๋อหมออยู่นู่น
ตอนนี้นะ
ใช่ตัวเปิดใช่
สุดยอดฮะพี่คนเดียวก็มา
อะไร ทำไมเองตัวใหญ่
หมดละ
นี่เพิ่มพลับไปหมด
ตอนอยู่กับพี่เสือหันมากับดำมาหมดเลย
อยู่เกาะก็ดีอยู่แล้ว
ใจเลย
ดีนะ JP ไม่ชุบ
ใช่
ใครไม่รู้อุ้มไปจะชุบอยู่ทิ้งศพเลย
คนไข้ไปรักษาเตียงสนามนะ คนไข้ไปรักษาเตียงสนามกันนะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ชุบมาแล้วนะลงมาก็โบ๊ะเบาะไปเลย ไม่ได้
เกิดหรอกเลย
แต่พี่ขึ้นของนะยูนะไม่ได้ใช้อะไร คนชี้
กลับเกาะกันต่อ
อ้าวปืนที่เล่นละกัน
ทำดี
ยูนะปิดเป๋า
ไม่น่าเลยยิงสัตว์อยู่ดี
เออดิ แม่งเอ้ยแป๊บเดียวกูจะเต็มอยู่ละ
แล้วผมกำลังจะถึงเกาะแล้วนะประเด็นนะ
น้องพี่ล็อกรถไว้
กำลังจะเก็บเรือแล้วนะประเด็น
หอมหอมอย่าลืมลงเม็ดคิดนะว่ามีเท่าไหร่ ลงไปยัง
ครับ
อย่าคิดสนุกสนุก
2 2 4
เหมือนหมอสลบเลยครับผมคุณหมอ อ๋อเทพเหรอ
ฮะ หมอสลบ
ชุบพออยู่แล้วสีดำวิ่งเข้ามานี่กูแบบคิดจริงๆนะแบบกูไม่น่าชุบเลย
หมอคนแรกหมอ
ขนลุกเลย
หมอผมคนแรกหมอ
ครับ
หมอ ผมคนแรกครับหมอ
ยิงกว่า
โอเคไม่ใช่อีกแล้วโอ้อะไรวันนี้
ประมาณ10 ตัวเองอะ
แล้วก็มาเล่นอ่ะนะคิดยังไงวะ
ใช่
ใช่พี่ยิงไปยังไม่หมดกระบอกเลยปืน
แล้วผมกำลังไปซื้อปืนเจอพี่เสือบอกแฟนก็ตามมา
สภาพ นี่กำลังจะไปก่อนกันแล้ว
เดี๋ยวกำลังจะไปเกาะเลย
ประเด็นคือ80 นัดอะ
หายหมดเลย
ลืมเก็บเหรอลืมเก็บใส่รถเหรอ
มีอยู่แล้ว
ไม่ในรถ
เดี๋ยวหมอคนนี้แหละหมอถูกต้องครับหมอ
ตรงนี้ล่ะพี่ใหญ่โต ไปแต่หนูอุ้มนะ
โอ้โหไปไหนไม่รู้ละ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยค่ะค่ะคุณหมอฝากไลคิวครับ
มีหมอสองคนเนี่ย
พี่ชายเลย
เรียบร้อยครับ
ครับผม
ไม่คิดว่ามาเยอะก็ได้
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเที่ยวละ
เฮ้ยพี่แบงค์ขวานเราโหดร้ายเหมือนกันนะพี่แบงค์
ลุงใหญ่สวัสดีครับ
เฮ้ยพี่แบงค์ พี่แบงค์ฟันหัวฟันปากฉลามผมหัวแบะเลยเมื่อกี้
พี่พาโดนขี้เหรอ
ขี้อะขี้
โดนขวาน
ไม่โดนขวานขี้อุตส่าห์ส่งไปคนเดียวหนึ่งหนึ่งไปเลยเลย
พี่แทงเราไปหลายดอกเลย
แต่ไม่พูดด้วยเดี๋ยวยืนแอคด้วยไม่พูดด้วยเลย โอ้โหเลยสิ
จบได้วะจบได้วะ